รันเลย ไป สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะขึ้น ผาแง่มกันนะครับหรือว่าผาสองฤดูนะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับ แถวนี้นะครับที่พัก ก็น้อยและก็ที่กางเต็นท์ก็ไม่ค่อยมีนะครับเรามากางเต็นท์ตรงที่ ศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่นะครับขุนขุนวางนะครับ ก็ค่า กางเต็นท์นะครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไป เจอไกด์นะครับอยู่ที่ สำนักสงฆ์นะครับมันเป็นทางขึ้นผาสองฤดูนะครับตอนนี้นะครับ ก็เมื่อคืนก็ ค่อนข้างที่จะ หนาวนะครับสิบสามองศานะครับ มาสิบสององศาช่วง ตีสี่ ก็ถือว่า เย็นเฉียบ ครับก็ ที่พักที่ขี่รถมาก็เจอที่ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งปิด ส่วนที่กางเต็นท์ไม่ไม่เห็นเลยเราก็เลยมากางเต็นท์อยู่นี่ครับก็บรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ชื่อว่า ศูนย์วิจัยเกษตรเชียงใหม่ขุนวาง
มี Wi-Fi
ครับห้องน้ำดีนะครับมี Wi-Fi ให้เล่นด้วย มีสัญญาณด้วยนะครับ ได้ครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงทางขึ้น ผาสองฤดูแล้วนะครับ ทางขึ้นนี้ก็ มีสวนสตรอเบอรี่เพียบเลยนะครับ เป็น พื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับ เนื่องจากว่า เรามาถึงแล้ว เราติดต่อไกด์เราไม่ได้นะครับ เราก็เลย เดินกับกรุ๊ปอื่นครับ ครับ ทางขึ้นนี้ก็ ค่อนข้างที่จะชันนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่ลุกลังครับ แต่ว่ามันชัน แล้วก็เดินได้เรื่อยๆครับแต่ว่ามันปีนขึ้นอย่างเดียว ไม่รู้ว่าข้างบนจะมีพื้นราบหรือเปล่าครับ ก็เรา แอบตาม อีกกลุ่มหนึ่งมานะครับเพราะว่า ไกด์เราหายครับ บรรยากาศทางขึ้นนะครับ ข้างบนนี้จะ ไม่มีให้กางเต็นท์นะครับมีได้แค่ เดินไปกลับนะครับ ไปกันต่อครับ ครับผม ก็ถ้าเทียบจาก ที่จอดรถนะครับ ตอนนี้เราน่าจะเดินมาได้ประมาณ หนึ่งกิโลครับ ก็ระยะทางทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ไปกลับก็แปดกิโลครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เป็นป่าสนนะครับ แล้วก็ ทางเดินขึ้นนะครับ ก็เป็นทางเดินเท้า แล้วก็ มีทุ่งหญ้า ตลอดนะครับ อีกไกลไหมครับ ครึ่งทางยังครับเนี่ย ครึ่งทางยัง ครับ ช่วงใกล้จะ ถึงยอดนะครับ ไม่รู้ใกล้หรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้มันมีทางเลี้ยวสองทางตรงนั้นนะครับ ทางเส้นนั้นเหมือนจะไม่ชันมาก แต่ว่าเราเลือกมาทางชัน เรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบน เราก็เลยเดินตามรอยเท้าเข้ามานะครับ ซึ่งชันมากๆเลยนะครับ ยังไงเพื่อน
เป็นทางอยู่ดิ
บนสุดทางนะครับคนนี้ หมอกขาวมากนะครับข้างบน มองไม่เห็นด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิววิวป่าสนนะครับ บรรยากาศก็ สุดยอดมากครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ครับ ในเส้นทางแยกเมื่อกี้ครับ
เป็นใหม่
มันจะมีไม้ขั้นไว้ครับ มันอาจจะเป็นบอกเป็นการบอกว่า เป็นทางเลี่ยงหรือเปล่าครับว่า ทางนี้ชันนะครับ ส่วนทางนี้จะ เป็นการเดินอ้อมที่ ไม่ชันมากนะครับ แต่เรา เดินมาทางนี้นะครับ เมื่อกี้ เหนื่อย
โอ้อ่อมน้อยเดียวเนอะ
เรา มาผิดทางครับ เราตามเสียงกับรอยเท้าครับ เป็นไงบ้างเพื่อน ชาวแก๊งนะครับ
เขาต้องเสื้อทางเขาละต่อไปนี่
พูดอะไรบ้างครับ จะพูดอะไรครับ
โอ้ย ขอ หายใจก่อนครับ
ขอหนึ่งประโยคเด็ดนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ทางไหนก่อน
ช่วยกูด้วย กูมาผิดทางเหรอ จ้าช่วยกูด้วยอย่างเงี้ย เหมือนเจ็ดประจันบานนะ เฮ้ยแล้วมันมีทางนี้ด้วยนี่
เนี่ย
เราเลือกเลือกทางนี้เหมือนเดิมครับ
สีซะ
นี่ละ
เพราะมันสีง่ายกว่าหลาย
มันสิฮอดแล้ว เออนี่ เบิ้งนี่ห้อยตีนเขายังบืนอยู่นี่
เข้าขึ้นเดินไหวแล้วเจ็บหลังขาแห้งวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราชี้ข้างไว้นึง
ไม่ขันดิ
มองนี้มีคนมาให้ดิง่ายกว่ากันหลาย
ครับวันนี้เราจะวัดดวงไปเส้นนี้กันนะครับ อันนี้นะครับมันน่าจะมาทางนี้
ไหวหวยออกมาดีกว่าน้อยนึง
ไปต่อครับ มาลายายอยากครับ ทางเดินนะครับ มี หญ้าต้นหญ้านะครับเต็มเลยนะครับ เป็นทางเดิน เท้าธรรมชาตินะครับ ก็มีหมอกตลอดเส้นทางนะครับ เข้ามาถึงทางวะนี่
เหียบเลย ลูกวัดวะ
ความไม่มีไกด์นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ เดินมาถึง ทางเดินที่ น่าจะเป็นหลังเขา นะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างที่จะ เรียบแล้วก็ไม่ได้ปีนอะไรมากมายนะครับ นี่น่าจะเป็น สันเขาแล้วนะครับ อีกทางหนึ่งที่ชันๆผมว่าน่าจะมาทะลุตรงนี้ครับ
กินโคกก่อน
บรรยากาศข้างบนนะครับ โคตรดีครับ สันเขาครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึง หลังเขาแล้วนะครับ กลุ่มที่มาก่อนเรานี่ รีแลกซ์กันแล้วผมว่าน่าจะถึงแล้วข้างหน้านี่แหละผมว่าเพราะว่าเขาน่าจะถ่ายรูปกันเสร็จแล้วน่าจะรีแลกซ์กันแล้วครับ ทางเดิน หลังเขานี่ บรรยากาศโคตรดีเลยครับ หมอก สองฝั่งครับของสันเขานะครับ เป็นไงเพื่อน
<laughs> ใสๆมันตอนมา
รีวิวทางเดินหน่อย
โอ้ชันครับแรกๆตอนนี้กำลังเดินสบายเพิ่งเจอครับ
ทางดีมีเซเว่น
ใช่ มีคลื่นตลอด
สวัสดีครับ อันนี้มาเที่ยวกันหรือว่ามามากันเองอะครับ มามากันเองหรือว่าจ้างไกด์มาด้วย
มีน้องนำทาง
อ๋อ ครับมาจากไหนกันครับผม
กรุงเทพค่ะ
อันนี้ใกล้จะถึงยังครับ
ยังค่ะ ไปอีก
ฮะ ไปอีก
ใช่ค่ะน้องขึ้นมาทางไหนอะ
ไกลไหมครับ มาทางอ้อมเนี่ยครับตรงมาเนี่ย
น้องขึ้นมาทางชันใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทางที่มันโค้งๆอ้อมไปตรงนั้นอ่ะ
อ๋อนี่คือเมื่อกี้ก็ขึ้นทางนี้เหมือนกัน หรือเปล่า
อ่า ใช่ขึ้นขึ้น
ไต่จากข้างล่างมาฝั่งนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับอ๋อ
อันนี้คือมาถูกทางไหมครับ
มันมีสองทางน้องเขาบอกว่าทางนี้ชัน
อ๋อใช่ใช่เห็นทางชันที่มันมีทางแยกกันใช่ป่ะ
แต่ระยะมันสั้นกว่าตรงที่พี่มา
อ๋อ
อ๋อ
ผมชันไม่ไหวแล้วครับ
ชันสิน้องมาชัน
ครับ
เดี๋ยวลงทางนี้
เอาลงทางนี้ก็ได้เหรอครับ
ก็พี่มาทางนี้ไง
เอาเหรอ
เออ
มันเดินได้กี่ทางครับเนี่ย
ต้องถาม
ฝั่งนี้สามทางครับพี่
เอามีสามทางเหรอครับ
ครับ
อันนี้รับพระธาตุอยู่ตรงไหน
ยังไม่เห็นแล้วครับ
มันลงได้กี่ทางครับพี่
ก็ลงทาง ทางนี้ก็ได้หนึ่งทางแล้วก็ไปทางเดิมที่ที่มา
ครับ ทางเดิมใช่ที่ผมโค้งมาใช่ไหมครับ
ครับผมที่มาจาก ดอยหัวโล้นนู่นเลยหรือเปล่าหรือว่าแค่ที่วัดมา
อ่าที่จอดตรงสวนเนี่ยแล้วก็เดินตรงขึ้นมาเลย
ที่วัดใช่ไหม
ครับ
เออเออ
แล้วก็ลงทางฝั่งข้างหน้าก็ได้ครับพี่
ข้างหน้าไม่ได้แล้วครับต้องตรงนี้แล้ว
อ๋อก็คือมีสองทางนั้นก็คือทางชันกับทางอ้อมที่ผมเดินขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ผม นัดไกด์มาพี่ทีเนี้ยผมติดต่อเขาไม่ได้ตอนเช้า ผมก็เลยเดินตามอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
ครับว่า
แล้วพระธาตุไปทางไหนครับ
ไปทางนี้เลยครับ
อ๋อ
อ๋ออีกไกลไหมครับ
ใกล้อีกไกลไหมครับเนี่ย
อีกสักสี่สิบนาทีได้อยู่
โอ้โห
ได้ครับ
แล้วผาอยู่
ใช่ที่ที่เดียวกันเลยครับที่พระธาตุ
ถึงกี่อีก กิโลอีกถึงกี่กิโลครับพี่
น่าจะแค่กิโลนะ
ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอ้แต่ทางเดินแบบนี้ตลอดใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่แบบนี้ตลอดครับ
มันจะมีปีนอีกเหรอ
ชันครับข้างหน้านี้ชันอีกสามดอย
อ๋อเจ้า
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
นี่นะครับ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยครับ นี่แหละครับเราเดินตามกลุ่มนี้แหละครับมา <laughs> อันนี้คือ มาเที่ยวกันเองหรือว่ามาแบบว่ามาจ้างไกด์นำทาง
ไม่ไม่เที่ยวกันเองค่ะ
อ๋ออยู่อยู่แถวนี้อยู่แล้วเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ นานๆจะได้มา
ครับนี่แหละผมก็เดินตามกลุ่มพี่นี่แหละไม่งั้นผมก็มาไม่ถึงหรอก
อันนี้ก็ขนาดอยู่แถวนี้นะคะ ก็ เพิ่งเดินมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
จากไหนคะ
จากอุบลครับ
โอ้โหมาไกลมากเลยค่ะ
ครับ
มาหลายที่มากเลยครับ
อ๋อ
ผมเดินตามคุณลุงมานะครับ <laughs> เนี่ย รุ่นเดอะครับไม่ใส่รองเท้าด้วย ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิลลี่ครับผม
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะตั้งแต่ข้างล่างเลยเหรอ
เย้
สุดยอดเลย มีตัวเล็กด้วยนะครับมีน้องครับ น้องขาวครับ คุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับลุง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอ้แข็งแรงมากเลย เดินขึ้นมานี่ผมยังบ่นกันชิบหายเลยนี่ คุณยายเจ็ดสิบเหมือนกันเหรอครับ
อ่านั่นก็ หกสิบแปด
โอ้คุณยายก็แข็งแรงมากเลย
แค่เรอยู่
ยังเที่ยวอยู่เลยครับ
คุณลุงก็แข็งแรงมากเลยครับสุดยอดเป็นคนพื้นที่ที่มาเที่ยวกันนะครับ ครับ เป็นวิว ยอดเขานะครับ เดินมาครับ แต่ยังไม่ใช่ที่สูงสุดนะครับพี่เขาบอก สูงสุดคือดอยนั้นนะครับ นั่นแหละครับ คือจุดสุดท้ายอันนั้นคือจุดสุดท้ายเลยพี่
ครับผม
ไอ้อันนั้นคือผาสองฤดูใช่ไหมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ ผมนี่แบบ อะไรวะ มาทำอะไรวะ
เมื่อกี้คุณยายนะหกสิบแปดนะ
ใช่ผมถามแล้วคุณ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 ลุงเจ็ดสิบ
คุณตาเท่าไหร่
โอ้
เลยต้องเดินต่อเลย
อายเขาด้วย
ผมว่าข้างล่างจะวิ่งเล่นเลยผมว่า
เราต้องไปอีกถึงข้างบนนะครับ มาแบบ เอียงวะ ครับสองฝั่งครับ วิว ภูเขาครับหมอกติดครับผม ฝั่งนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นที่มาของคำว่า ผาสองฤดูหรือเปล่าครับฝั่งหนึ่งก็จะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณโค้ก
เป็น อ่าวิวภูเขาไม่มีหมอก
คอร์ปอเรชั่น
อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นวิวหมอกครับ ผมว่านี่แหละครับน่าจะเป็นที่มาของผาสองฤดู เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ คือ หาอะไรพูดครับแก้เหนื่อยครับ ทางดีมีเซเว่น
จะถึงแล้วครับ
ครับจะถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้วนะครับ
ยอดดูนะครับ
เนี่ยครับจะถึงแล้วครับ
ไกลแล้ว
สุดยอดครับทางดีมีเซเว่น พี่ครับทำไมเขาถึงเรียกว่าผาสองฤดูครับพี่
มันน่าจะมีหมอกหลบซ้ายกับข้างขวาโล่งๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
เวลาถ้าฝั่งนี้มีฝั่งนี้ก็ไม่มี
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เพราะลมมันตีไง
อ๋อมันมันสลับฝั่งกันด้วยใช่ไหมครับอ๋อเก่งมากเลยตัวเล็ก
ใช่
อันนี้ตัวเล็กเอาหมามาด้วยใช่ไหมเนี่ย หมาที่บ้านใช่ไหม เอาหมาใครอ่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเลยได้ไหมวิ่งโชว์เลยไปเลย เอาหยุดวิ่งทำไมเนี่ย รันเลย ไป โอ้ เราเจอ ระวังล้มนะ เรามาเจอสายเทลครับ
นี่เมื่อคืนเราเจอกันที่ศูนย์เกษตรนั่นหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็นอนที่ศูนย์เกษตรครับเมื่อคืน
อ่าเพราะเมื่อวานเราเจอกันตอนที่จอดรถไง
ใช่ อันนี้มาซ้อมเทรลเหรอครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยซ้อมหรอกครับเดินเอาครับ
อ๋อ ชุดชุดมาเดินเหมือนชุดวิ่งเทรลเลย
ออกมากี่โมงเนี่ยครับ
ออกมาตอน ออกมาตอน สิบ
ไม่รู้ว่ามาจะได้มาเดินมาพร้อมๆกัน
สิบ โอ้ย ผมก็ไม่รู้
ยังอยู่เต็นท์อยู่เลย ครับผมยังไม่เก็บของ
อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณครับ ชิวๆครับ นี่นะเรามาดูนะครับ
เออ
เจ้าถิ่นครับ
นี่ก่อนนะไปหนึ่งก่อนนะ
ไม่ใส่รองเท้าครับ นี่ครับวิถีเดินป่าครับ
เออเดี๋ยวท้ายได้อีก
มาจากไหนเนี่ย
มาจากห้วยตองครับผม
ห้วยตองใกล้ไหมจากนี่ ขี่รถมากี่กิโล
ไม่รู้ น่าจะ
อีกไกลไหมขึ้นไปข้างบน
ไม่ครับเหลือนิดเดียวครับ
นิดเดียวอีกแล้ว โอเคโอเคนี่ก็นิด ไปเจอกันข้างล่าง
ผม
แล้วก็จะวนก็จะมี พระธาตุนะครับพระธาตุขุนวางนะครับ และก็ ก็จะเป็นผาสองแง่มนะครับ อันนี้คือจุดชมวิวครับพี่ อ๋อ สุดตรงนี้นะครับ เส้นทางเราก็จะสุดตรงนี้ครับ ความหมาย ของผาสองแง่มคือ นี่นะครับฝั่งหนึ่ง จะมีหมอกนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีหมอกนะครับ ก็เลยเรียกว่าผาแง่มใช่ไหมพี่หรือว่า ผาสองฤดูนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเป็นวิวเขาไม่มีหมอกครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะหมอกแบบขาวโพลนไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่พี่เขาบอกว่ามันจะสลับกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่าฝั่งนี้มีหมอกฝั่งนี้จะไม่มีหมอกครับมันขึ้นกับลมครับ นี่ครับ ผา แง่ม ครับ ครับผมเราขอไปเซลฟี่ก่อน ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินลงนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ยังคงคอนเซปต์นะครับผาสองฤดูครับ ฝั่งนี้ ก็เป็นหมอกไม่มองไม่เห็นอะไรเลยส่วนฝั่งนี้เห็นภูเขาชัดเจนนะครับ ทางเดินบนสันเขานี้ สวยมากครับ ถือว่า ดีเลยครับ
ดูวิวครับดูวิว
ตอนขาลงนะครับ ตอนที่ อยู่ตรงสันเขาครับ มันจะมีทางเลี้ยวลงมา ครับ พี่ไกด์ก็บอกว่าลงทางนี้ง่ายกว่าครับ ไกด์ก็ไม่ใช่ไกด์เราหรอกครับ เราไปอาศัยไกด์เขา ครับ ทางลงก็ประมาณนี้ครับ แต่ผมว่ามันก็ ชันกว่าทางที่ผมขึ้นมานะครับ แต่ก็ต้องเชื่อเจ้าถิ่นครับ การ เดินลงนะครับ ที่ ไม่ง่ายและก็ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้เป็น ไกด์เด็กครับ เป็นลูก ของไกด์ ครับ วิ่งป๋อเลย มันต่อกันนะครับ เมื่อกี้แบตหมดครับ มาแล้วนะครับ น้องตุยนุ้ยครับ อือหือ เนี่ยก็จะมี
โอ้
ลื่นๆนิดหน่อยครับ ต้องระวังนะครับ
โอ้
ขาลงนะครับ
โอ้ดีดี ดิเช็ค
ไหนวะ
ดีดี
<laughs> บอกว่าครึ่งทางบอก
ดอยอินทนนท์ นี่ผ้าเรียนเที่ยว
ก็ ถ้ามานะครับ ก็ถ้าจะมานะครับ ก็ แนะนำให้มาจอดรถตรงสำนักสงฆ์นะครับ หรือว่าถ้าจะนัดไกด์ก็นัดตรงนั้น เลยนะครับ จะเป็นทางขึ้นที่ อ่า เป็นทางขึ้นพอดีเลยครับ เอารถมาจอดตรงนั้นได้ ครับ ทางลงอีกทางนี้คือ ค่อนข้างที่จะ เป็นแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะครับ รู้สึกว่าท้ายผมขึ้นมา น่าจะไม่ชันเท่านี้ มี เสียงน้ำตกด้วยนะครับ ทางขาลงนะครับ ก็ มี ห้วยนะครับ ที่เขาบอก เป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับ ไหลผ่าน แต่ตอนเราขึ้นไปแล้วไม่เจอเลย ครับ นี่นะครับ ครับ ก็ เดินมาก็จะข้ามลำธารมาแล้วก็จะ มี บันไดให้ลง แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้น่าจะเป็นท่อที่ ชาวบ้านเขา ต่อเพื่อเอาไป ทำการเกษตรนะครับ ก็จะเป็น ทางเดิน ข้ามไป เรื่อยๆนะครับ นี่ ข้างบนก็จะเป็นป่าสนนะครับ เอ๊ะ อ๋อถ้าจำไม่ผิดเราก็น่าจะขึ้นตรงนี้ ครับ อ๋อ เราน่าจะขึ้นตรงนี้ครับตอนขึ้น เนี่ยแล้วที่เราเห็นทางขึ้นดอย เขียนไว้ตรงเนี้ย เราก็เลยเลี้ยวขึ้นไปตอนขึ้นนะครับ ขากลับมาเรา ตามรีวิวของไกด์นะครับ ก็ เป็น ถึงแปลงเกษตรของ ชาวบ้านนะครับเป็นสวนสตรอเบอรี่ครับ
คุณอาเฝ้าล่างตีดเลย เน่าเก่าอีก
ตอนขึ้นต้องขึ้นมองนี้ปะวะ นั่นปะ
ขึ้นป่ายเออแมน
ครับ
ไปไว้ทุ่งสองฝั่ง
ครับก็ เราก็ลงมาถึงแล้วนะครับ ก็ นั่นบ่ สำหรับ การรีวิว ผาสองฤดูนะครับทางเดินขึ้น แล้วก็บรรยากาศนะครับน่าจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่า คงจะถูกใจ ใครหลายๆคนนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเพิ่งหัดถ่ายครับ อ๋อ ในสุดเราก็มาถึงที่จอดรถของเราแล้วนะครับ ก็ สำหรับทริปนี้นะครับ ปิดที่ตรงนี้เลยนะครับ
ขึ้นสิบโมงลงบ่ายสาม